สวัสดี สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วสำหรับงานซ่อม กิจไทยอินเวอร์เตอร์นะครับ วันนี้มาเจอ Suoer หนึ่งพันสองร้อย วี เอ นะครับ ตัวสีขาว ตอนนี้ลูกค้าหลายๆท่านก็เริ่มใช้กัน เยอะแล้วนะครับ พอมีการใช้เยอะก็เริ่มจะมีการ พังเยอะเสียเยอะนะครับ ก็ตัวนี้ก็ไม่ได้ส่งมาไกลนะครับ เขาเอามาให้ที่บ้านนะครับ ก็ไม่อยู่ไกลกันมากสักเท่าไหร่นะครับประมาณสัก สิบยี่สิบโล นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าเขาดูคลิป YouTube แล้วเป็นอาการเหมือน ในคลิปนะครับ ก็คือติดโค้ด อี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ คราวนี้ผมตรวจเช็คแล้วนะครับ ตรวจเช็คฟิวส์ ฟิวส์ไม่ขาดนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องดูแล้วนะครับ เปิด เปิดเครื่องดูแล้วนะครับ มอสเฟต เอ ซี ไม่ช็อตนะครับ อาการ ติดโค้ด อี ศูนย์ หนึ่ง ก็คือไม่มีไฟ เอ ซี เข้านะครับ ไม่มีไฟ เอ ซี เข้าจริงๆแล้วมันจะต้องฟิวขาดหนึ่งละ สอง มอสเฟตช็อตแล้ว แต่คราวนี้ มอสเฟตไม่ช็อตฟิวไม่ขาดนะครับแต่ไฟ เอ ซี ไม่เข้าเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ เปิดเครื่อง นะครับ ดูที่หน้าจอ นี่นะครับ voltage เป็นศูนย์นะครับ ติดโค้ด อี ศูนย์ หนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมลองปิดแล้วเปิดให้ดูนะครับ voltage เป็นศูนย์นะครับ ติดโค้ด อี ศูนย์ หนึ่ง เอ ซี ศูนย์วัตต์เอ้ยศูนย์ ศูนย์โวลต์นะครับ ก็ อาจจะต้อง ตรวจเช็คกัน ยาวๆไปนะครับเพราะว่า ยังไม่มีจุดไหนที่เห็นได้ชัดนะครับว่า อ่ามันจะ เสียหายนะครับ ก็ต้องใช้เครื่องมือวัดแล้วนะครับเพราะว่ามองด้วยตาเปล่าไม่มีตัวไหนเสียหายเลย นะครับ อลองใช้เครื่องมือวัดมอสเฟตแล้วก็ไม่ช็อตนะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับตัวนี้ว่า จะเป็นตรงจุดไหนนะครับ มันก็จะเป็นอาการที่ ค่อนข้างที่จะ มาใหม่พอสมควรสำหรับงานช่างนะครับว่ามอสเฟตไม่ช็อตฟิวไม่ขาด แต่ว่าไม่มีไฟ เอ ซี เข้าเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับ ต่อจาก นี้ก็เป็นการ ตรวจเช็ค ในฝั่ง มอสเฟต นะครับ จริงๆจริงๆผมซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ผมซ่อมเสร็จแล้ว เอ่อจะบอกว่าไง เหมือนว่าผมยังไม่ได้ถอดเครื่องใช่ไหม จริงๆแล้วเนี่ย ผมถอดเครื่องไปแล้วนะครับ ก็คือ ถอดบอร์ดเนี่ยถอดบอร์ดออกมา การที่จะถอดบอร์ดเนี่ยนะ ในตัวนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วี เอ เนี่ย การถอดบอร์ดเนี่ยจะมีน็อตอยู่ทั้งหมด กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวนะครับ น็อตมีทั้งหมด หก ตัวนะครับ ถอดน็อต ออกมา การที่จะถอดขั้วแบตออกนะครับ ต้องถอดพัดลมด้วย ไม่งั้นน็อตมันติดนะครับ มันเอาออกไม่ได้ ต้องถอดพัดลมด้วย เป็นการยากลำบากนะครับ ในการถอดน็อตขั้วแบตนะครับ ก็ประมาณนี้ต้องถอดพัดลม ผมถอดบอร์ดออกมาแล้วนะครับ ตรวจเช็คแล้วนะครับ เจอตัวเสียแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกว่าตัวไหนมันเสียนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปขึ้นของตัว มอสเฟต ก่อนนะครับ มอสเฟต ที่ว่ามันไม่ช็อตนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับ มีไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้านะครับ ก็จะมีสัญญาณ ห้าสิบ เฮิรตซ์ peak to peak อยู่ สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ อาร์ เอ็ม เอส อยู่ เจ็ดจุดเจ็ด สัญญาณสี่เหลี่ยมสวยงามนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็โอเค อาการที่เสียนะครับ ก็จะมีไดโอดนะครับ บริเวณ เดี๋ยวผมปิดไฟก่อน ไดโอดนะครับ จะส่องยังไงให้เห็น อยู่ข้างในเลยนะครับ มองไม่เห็นเลย ไดโอดอยู่ข้างในนะครับ อยู่ใต้เนี้ย มันจะมีไดโอดอยู่ตัวหนึ่ง ช็อตอยู่นะครับ ช็อตขาดเลยอะนะครับ แล้วก็มี อ่า R นะครับ อยู่ตรงจุดนี้นะครับ ซูมก็ไม่ได้ อ่ะ R อยู่ตรงนี้นะครับ ขนาด สองร้อยสี่สิบ โอห์มนะครับ การที่จะถอด R ตัวนี้ออกได้นะครับ โอ้โห แค่นี้แย่ยังแย่ไม่ได้นะครับ การที่จะถอด R ตัวนี้ออกได้ต้องถอด อ่า C สองตัวนี้ออกนะครับกับ R เนี่ยสองตัวออกนะครับ ถอดบอร์ดออกมาแล้วก็จะต้องถอด อ่า C สองตัวนี้ออกนะครับ เพื่อจะบัดกรีตรง อ่าตัว R ที่ขาดนะครับ ไม่ค่อยชัดเลย ยังไงเอ่ย อ่ะโอเคไม่เป็นไร สรุปก็คือ จะเห็นอยู่ไกลๆนี้นะครับ เดี๋ยวก็ยังไม่เห็นนะครับจริงมันต้องถอดบอร์ดออกมานะครับ ก็สรุปก็คือจะมี R กับ ไดโอดนะครับสองตัว นี่นะครับ R กับไดโอดสองตัว ไดโอดจะเป็นไดโอด สี่แปดสี่หนึ่ง นะครับหนึ่งตัวแล้วก็ R เนี่ยจะเป็นค่า สองร้อยสี่สิบ โอห์มนะครับหนึ่งตัว ขาดอยู่ในตำแหน่งที่ผมแจ้งไปนะครับ ไดโอดจะอยู่ข้างหน้า ส่วน R จะอยู่ข้างในนะครับ แต่เวลาจะถอด R ต้องถอด คาปาออกมาก่อนนะครับ แล้วผมก็ประกอบเข้าไปใหม่ เพราะว่าการที่จะเทสเนี่ย ทุกอย่างมันอยู่ที่ ตัว หน้าจอ ตัวสวิตช์ปิดเปิดตัวปลั๊ก ตัวสายหน้าจอตัว ซี ที มันอยู่กับโครงนี้นะครับ ที่เราถอดก็ถอดแต่บอร์ดออกไปนะครับเวลาที่เราจะ test เราก็ต้องประกอบลงให้มันอยู่อย่างนี้นะครับไม่งั้น เราก็ไม่สามารถที่จะ test ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ต้องประกอบเลย เดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่าอ้าวช่างยังไม่ได้ถอดบอร์ดเลย เสร็จแล้วได้ไงนะครับ จริงแล้ว คลิปสองนาทีแต่ว่าผมทำสองชั่วโมงแล้วนะครับสองชั่วโมงแล้วด้วยการหาสาเหตุมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ การที่จะหาอุปกรณ์ตัวเสียตัวเล็กๆตัวน้อยอยู่บนบอร์ดนะครับเยอะแยะมากมาย โอเคก็ สรุปอันเป็นว่า สัญญาณมาครบนะครับ อะไหล่ที่เสียเปลี่ยนแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีไฟ สองร้อยยี่สิบโวลต์มาที่หน้าจอหรือไม่นะครับ ว่ามันจะติดโค้ด อี ศูนย์ หนึ่ง อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูครับ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องเลย จะเห็นได้ว่าไฟออกมาแล้วนะครับสองร้อยสามสิบโวลต์นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูอีกครั้ง สองร้อยสามสิบโวลต์นะครับ แต่ว่าตอนนี้เครื่องไม่รันนะครับเครื่องยังไม่รัน อ่าขออภัยเครื่องรันแล้วแต่ไม่มีวัตต์ออกนะครับเพราะว่ามันติด อ่า ตัว ซี ที นะครับเขาตั้งอยู่ในโหมดของ ซี ที การย้อนนะครับเครื่องมันก็เลยไม่รัน ไม่ผลิตไฟไม่ใช่ว่าไม่รันนะครับรันแต่ไม่ผลิตไฟ ถ้าเราอยากจะ ให้วัตต์มันออกนะครับ เราต้องทำการ ปลดโหมด ของการย้อนออกนะครับโดยการเปิดเครื่องทิ้งไว้นะครับ ให้มันรันอยู่อย่างนั้นนะครับ แล้วเราก็หาอะไรแหลมๆกดที่หน้าจอนะครับ ในในในช่องรู ซี ที นะครับค้างไว้นะครับ แล้วไฟตรงนี้จะกระพริบ นี่นะครับแบบนี้ แล้วเราก็จะมาดูวัตต์นะครับมันจะต้องมีวัตต์ออก เห็นไหมครับวัตต์ออก พัดลมทำงาน ศูนย์จุดสี่ แอมป์แปดสิบห้า วัตต์นะครับ ประมาณนี้ ผมตั้งแรงดันไว้แค่ สี่สิบสอง โวลต์ จริงๆมันใช้ สี่สิบสอง โวลต์นี่แหละแต่ว่ากระแสจะต้อง ถึง สิบ แอมป์ขึ้นไปมันถึงจะ ขึ้นไป สองถึงสามร้อย วัตต์เดี๋ยวผมจะให้มันรันที่ ห้าร้อย วัตต์เลยนะครับ โดยที่จะต้องตั้งกระแสที่ สิบห้า แอมป์ อ่ะคราวนี้มันจะต้องรันได้ถึง ห้าร้อย วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกก่อน อ่ะเดี๋ยวผมจะให้มันรันห้าร้อยวัตต์นะครับ อ่ารันแล้วนะครับ สี่ร้อยห้าสิบห้าแล้วนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบแปด อีกรอบหนึ่ง ห้าร้อยสี่สิบเอ็ดวัตต์ นะครับ มันรันได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เสียในส่วนของมอสเฟต ไม่มีปัญหาเพราะว่ามอสเฟตเนี่ยมันเป็นมอสเฟตเดิมๆจากโรงงานนะครับมันก็สามารถที่จะทำได้อยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ มันเสียในส่วนของ อ่า ชุดไฟที่จะส่งเข้าไปถึงตัว เอ็ม ซี ยู นะครับ ลายไฟนะครับมันก็จะผ่านตัวไดโอดผ่านตัว อาร์ ผ่านตัว ซี หลายๆอย่างผ่านเข้าไปนะครับจนกว่าจะถึง ตัว เอ็ม ซี ยู นะครับ เอ็ม ซี ยู ก็จะประมวลผลออกมาที่หน้าจอนะครับ คราวนี้สองตัวนี้ขาดก็ ไฟมันก็ไปไม่ถึง เอ็ม ซี ยู นะครับ เอ็ม ซี ยู ก็เลยแจ้งฟ้องนะครับว่ามันไม่มีไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ก็เลยติดโค้ด อี ศูนย์ หนึ่ง คราวนี้พอเราแก้ไขเปลี่ยนตัวที่เสีย หายออกเนี่ย เราก็ จะเห็นได้ว่าไฟมันวิ่งเข้าถึง เอ็ม ซี ยู เอ็ม ซี ยู ก็ประมวลผลออกมาที่หน้าจอนะครับ ว่ามีไฟออกมาครบถ้วนนะครับ ก็หลักการมันมีอยู่แค่นี้นะครับ สองร้อยสามสิบ โวลต์ ไฟบ้านผม รันปกตินะครับ พัดลมทำงานเป็นปกติ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ที่เห็น โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็จบงานปิดงานให้ลูกค้าได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะปิด คลิปตรง นี้เลย ไม่ยังไม่ต้องปิดฝา เดี๋ยวปิดฝาแล้วก็ทำความสะอาดส่งคืนลูกค้าไปเลยนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวไปกว่านี้นะครับ คลิปยาวมากแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ อ่าเป็น อ่าแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ จะลองซ่อมเองหรือ อ่ายังไม่รู้สาเหตุนะครับว่าติดโค้ด อี ศูนย์ หนึ่ง เนี่ย คืออะไร โค้ด อี ศูนย์ หนึ่ง ก็คือไม่มีไฟ เอ ซี เข้าเครื่อง ให้ เอ็ม ซี ยู ประมวลผลนะครับ เอ็ม ซี ยู ฟ้องว่าติดโค้ด อี ศูนย์ หนึ่ง ก็คือไม่มีไฟ เอ ซี นั่นแหละครับ คราวนี้มันก็มีหลายสาเหตุก็คือ หนึ่ง อ่า มอสเฟตฝั่ง เอ ซี ช็อตนะครับ ทำให้ฟิวขาด คราวนี้มันก็ไม่มีไฟผ่านเข้าไปนะครับ ถึงตัว เอ็ม ซี ยู ที่จะประมวลผลได้ ก็ต้องแก้ไขที่เปลี่ยนฟิวส์เปลี่ยนมอสเฟตนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผิดแปลกนะครับ ก็คือ อ่าฟิวส์ไม่ขาดมอสเฟตไม่ช็อตนะครับ แต่ว่า อ่าไปทำให้ตัวไดโอดและก็ตัว อาร์ ขาด นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคก็จบไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ จบคลิปไว้เพียงตรงนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ จนจบนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นเทคนิค เป็นวิชาช่างที่จะ หาสาเหตุนะครับว่ามันจะเกิดจากตรงไหนได้บ้างตรงนั้น โอเคนะครับ ก็ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ดูคลิปนี้จนจบ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปใหม่เลยนะครับ คลิปนี้ก็คงจะ ต้องจบไว้ตรงนี้เลยนะครับ เจอกันคลิปใหม่ คลิปนี้ต้องไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ